สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Noom Hotty เช่นเคยกับเกม Dragon Mania Legends นะครับผม โอเคนะครับผมก็หายไปนานเหมือนเดิมนะครับผมก็อาจจะได้อัพคลิปเจอกันประมาณเดือนละครั้งสองครั้งประมาณนี้นะครับผมเนื่องจากเหมือนเดิมนะครับผมก็คือไม่ค่อยแบบว่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดือนที่แล้วก็ต้องขอโทษด้วยไม่ได้มาสอนผสมมังกรเดือนที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูมังกรประจำเดือนนี้กันก่อนนะครับผมก็จะเป็นมังกรระดับตำนานประจำเดือนตุลาคมนะครับก็คือมังกรแดงเลือดนะครับตัวนี้คือมังกรน้องเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเดือนนี้ แล้วก็จะเป็นตัวแรกของคอลเลกชันด้วยนะครับ โอเคในเกมก็บอกว่าให้ใช้ธาตุดินธาตุโลหะแล้วก็ธาตุไฟแล้วก็ธาตุพืชนะครับในการผสมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าใช้มังกรอะไรในการผสมบ้างครับ อ่าโอเคนะครับผมก็มังกรที่มีโอกาสติดสูงที่สุดเนี่ยจะเป็นมังกรสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากมันเป็นมังกรประจำอีเวนต์ต่างๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนสำหรับผู้เล่นเก่านะครับก็มังกรสำหรับผู้เล่นเก่านะครับผมตัวแรกที่ใช้ก็เป็นมังกรธาตุพืชนะครับ มังกรธาตุพืชแล้วก็ผสมกับมังกรสามตัวนี้นะเอ้ยสามธาตุนี้นะครับผมมังกรตัวไหนก็ได้นะครับก็จะมีธาตุไฟนะครับธาตุดินแล้วก็จะเป็นธาตุโลหะนะครับผมอันนี้จะมีโอกาสติดอยู่ที่ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คือสูงที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยผมก็มีมังกรกระปุกหมูนะครับผมมังกรคลังแสงนะครับผมแล้วก็มังกรกระทิงเหล็กนะครับหรือว่าใครมีตัวไหนก็ได้นะครับผมสามารถใช้ได้หมดเลยก็คือมังกรนี่ครับมีธาตุพืชธาตุดินแล้วก็ธาตุโลหะนะครับ แล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูเซตต่อมานะครับผมเซตต่อมาก็ โอกาสติดเท่ากันเลยนะครับผมก็คือ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมังกรตัวแรกที่ใช้ก็จะเป็นมังกรธาตุไฟนะครับผมนี่ครับผมมังกรธาตุไฟน่าจะมีทุกคนนะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องเสียใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนผสมนะครับผม โอเคอีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็นมังกรที่มีธาตุดินธาตุโลหะแล้วก็มีธาตุพืชนะครับตัวนี้ก็จะบอกนะผมว่ามันได้จากการได้จากอะไรนะมันก็อยู่จะอยู่ที่มุมมุมซ้ายของตัวมังกรนะครับ ก็จะมีมังกรโกเลมนะครับผมมังกรภูเขานะครับ แล้วก็มีมังกรเอ่อ นี่ครับชีวจักรกลครับตัวนี้ก็สามารถใครมีมังกรสามตัวนี้ก็สามารถเอามาผสมได้นะครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสำหรับผู้เล่นใหม่กันบ้างนะครับผมตัวนี้สามารถผสมได้ทุกคนเลยนะครับโดยโอกาสติดเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะลดลงมานิดนึงนะครับผม อ่ามังกรที่ใช้ตัวแรกก็จะเป็นมังกรธาตุโลหะนะครับผสมกับมังกรอ่ามังกรส้มนะครับผม อ่ามังกรส้มตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีโอกาสติดทั้งหมดหกตัวตามนี้เลยนะครับผมมีหกตัวนะครับก็เปอร์เซ็นต์ลดลงมานิดเดียวนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามังกรส้มเนี่ยจะใช้มังกรอะไรในการผสมนะครับ มังกรส้มเนี่ยก็จะใช้เป็นมังกรธาตุเอ่อ ธาตุพืชนะครับผม นี่นะครับผมจะเป็นมังกรตัวแรกที่ใช้ก็เป็นมังกรธาตุพืชนะครับ ผสมกับมังกรลาวานะครับผม ก็คือจะมีธาตุดินกับธาตุไฟนะครับ โอกาสติดจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือถ้าเกิดผสมทั่วๆไปนะครับ โอกาสติดจะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวฟักไข่สองเท่านะครับ ที่เป็นรูปสีม่วงๆมุมขวาบนตัวนี้นะครับผม ก็คือมันจะสุ่มมังกรให้เราเนี่ย มีโอกาสติดมังกรกี่ตัวเนี่ย มันจะสุ่มมาให้สองใบนะครับผม ซึ่งมังกรสองตัวนี้เนี่ยผสมยังไงก็มีโอกาสติดแค่สองใบนะครับผม ดังนั้นโอกาสก็จะจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เราก็ใช้แล้วเราก็เลือกเป็นมังกรส้มนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็จะจบไปแล้วสำหรับการสอนผสมมังกรประจำเดือนตุลาคมนะครับ อย่างของผมก็ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็เหลือเวลาฟักอีก เจ็ดชั่วโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องเร่งเวลาเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็น้องก็พร้อมแล้วนะครับผม คือผมคิดว่าน้องเดือนนี้คือออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ สวยมากๆเลย นี่ครับออกมาเลยมังกรแดงเรื่อนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยนะครับผม ก็จะมีสีแดงเป็นสีของธาตุไฟนะครับ แล้วก็สีดำก็จะเป็นสีของธาตุเงานะครับผม แล้วก็จะมีธาตุอ่าตำนานด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอามาอยู่ถ้ำนี้แล้วกันนะครับ ถ้ำระดับตำนานนะครับ อ่า นี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม จะเป็นคอลเลกชันตัวแรกของคอลเลกชันนะครับ โดยตัวถ้าเกิดสะสมครบสามตัวก็จะได้เพชรหนึ่งร้อยฟรีๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องกันหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากสอนผสมเสร็จผมก็จะไปรีวิวในถ้ำใหม่นะครับผม ก็คือมันจะเป็นถ้ำที่ได้จากเกาะใหม่ก็มันจะมี bug นะครับ แต่ก่อนหน้านี้มัน bug นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาแก้ bug แล้วนะครับผม นี่ครับก็ให้อาหารน้องนะครับผม น้องก็จะเดินช้านิดนึงนะครับ สายพันธุ์นี้ ก็ตัวเล็กนิดเดียวนะครับผม <laughs> เป็นมังกรรุ่นเบบีนะครับ โอ้โห อันนี้คือพอน้องร่างตัวเต็มวัยคือน้องก็จะตัวใหญ่มากนะครับ นี่ครับกระดิกหางขออาหารหน่อยพี่ อ่า นี่ก็อารมณ์แบบ เหมือนออกแนวนางพญานิดนึงนะครับผมสายพันธุ์นี้ เดี๋ยวผมอัพเป็นเลเวลสิบหกเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้อัพดาวน้องด้วยให้แสงออกหัวน้องด้วยนะครับ อ่า นี่ก็เลเวลสิบหกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัพดาวน้องกันเลยครับ อืมโอเค อ่าวัตถุดิบก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็อัพดาวมันก็จะได้แต้มอ่านักสะสมมังกรเพิ่มด้วยนะครับ อ่านี่ครับผมก็จะเป็นแสงออกหัวนะครับผมระยิบระยับที่หัวน้องนะครับ โอเค ส่วนกิจกรรมมังกรโบราณนะครับผมอันนี้มันจะเป็นมังกรโบราณตัวเก่านะครับผมที่เคยมาแล้วแล้วเขาเอามาให้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เลยไม่ได้มาสอนเล่นนะเพราะกิจกรรมมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับอย่างตัวนี้ของผมก็ได้มาหมดแล้วนะอย่างตัวนี้ปลาสิงโตนะผมก็ได้แล้วนะครับแล้วก็มังกรครีบหลังตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็มังกร มงกุฎเหลืองตัวนี้ก็มีแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นมังกรโฮมาล่านะครับผมก็มีแล้วเช่นกันนะครับผม นี่ครับก็เป็นมังกรสาย support ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับโฮมาล่า โอเคส่วน แต้มเดินกระดานมังกรนะครับผมก็คือเน้นว่าถ้าเกิดใครจะเอาตั๋วเยอะๆเนี่ยก็ให้เปิดเป็นแบบว่าซื้อเป็นข้อเสนอแลกเปลี่ยนนะครับมันจะทำให้เราได้ ลูกเต๋าสองเด้งนะครับซึ่งพอได้ลูกเต๋าสองเด้งเราก็จะได้รางวัลเป็นแต้มมังกรเอ้ยได้รางวัลเป็นตั๋วเอามาไว้เปิดหีบนะครับผม อันนี้ก็คือเปิดหีบแล้วก็ได้ศิลามาตัวนี้ผมก็อ่าตัวนี้ผมยังไม่ได้นะผมเป็นมังกร ตัวงูตัวนี้นะครับผมงูงูสองตัวแรกผมยังไม่ได้เลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าคุ้นๆว่ามันเคยมาแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แลกชิ้นส่วนไว้นะครับส่วนมังกรสองตัวหลังเนี่ยผมได้แล้วนะไม่ใช่ได้แล้วอ่าตัวแรกผมได้แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้ามันเคยมาอีเวนต์สักอีเวนต์หนึ่งแล้วผมได้ชิ้นส่วนประมาณสามร้อยกว่าไอ้สองร้อยกว่านะครับทำให้ผมได้ตัวแรกไปอย่างรวดเร็วนะครับส่วนที่ตัวที่สองเนี่ยผมก็สตาร์ทด้วยสองร้อยกว่าเช่นกันนะผมตอนนี้ก็เลยมีอยู่ที่สามร้อยสี่สิบหกนะครับก็ขาดอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคนะครับผม อ่านี่ครับผมมังกร อีโยสกานะครับผมตัวนี้ได้แล้วนะครับส่วนมังกรอ่าธาตุบรรพกาลก็ เอ่อเหมือนที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมก็คือเล่นง่ายครับแค่ทำ quest วันละสองรอบก็เจ็ดโมงเช้ากับหนึ่งทุ่มนะครับผมก็จะทำให้เราได้มังกรมาฟรีๆแน่นอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัว อาจจะสองตัวเลยก็ได้นะครับ โอเคนี่ครับผมก็มังกรโอร่านะครับผมตัวนี้ผมได้แล้วหนึ่งตัวนะครับผมก็ตัวที่สองก็ได้มาอีกจากอีเวนต์นะครับผมคือได้เยอะมากนะครับ อ่าโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอ่าถ้ำใหม่นะครับผม ก็คือถ้ำนี้นะครับผมมันอยู่ที่เกาะนะครับผมมันอยู่ที่เกาะใหม่ซึ่งจะต้องใช้เงินจริงๆซื้อหรือว่าใช้เพชรซื้อก็ได้นะครับอย่างที่ผมได้เคยรีวิวไปคลิปก่อนหน้าก็คือผมใช้เพชรซื้อนะครับก็ นี่แหละก่อนหน้านี้มันบั๊กนะมันไม่สามารถอัพพลังโจมตีได้นะครับซึ่งตอนนี้ของผมถ้ำก็อยู่ที่เลเวลสองนะครับผมซึ่งการจะอัพเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับมันก็จะต้องใช้เพชรสามร้อยสิบห้าเพชรนะครับแล้วก็ความจุถ้ำก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนนะครับแล้วก็จุมังกรได้เพิ่มเป็นเจ็ดตัวแล้วก็ buff พลังโจมตีเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมังกรที่อยู่ในถ้ำนี้นะมันไม่ใช่ว่าอยู่แล้วมันจะได้ buff เลยนะเราจะต้อง อ่ากดอัพพลังด้วยมันจะได้ buff นะครับมันจะเป็นรูปอ่านี่ครับรูปดาบสองเล่มตัวนี้นะครับผม อ่าอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะว่าก่อนอัพผมเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูนะครับซึ่งก่อนอัพเนี่ยอย่างตัวนี้ก็คือพลังโจมตีอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาอัพกันดูนะครับซึ่งในการอัพเนี่ยเลเวลนี้ใช้เงินในการอัพสองล้านนะครับผมไม่รู้ว่าเลเวลสูงกว่านี้จะใช้เงินในการอัพเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับกดอัพไปเลยนะครับผมก็ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ในสติกเกอร์มังกรก็จะมีรูปออร่าสี ประกายสีน้ำเงินด้วยนะครับ นี่ครับหัวน้องนะครับผมนี่ครับลองซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะน้องในทุกตัวในเกาะเอ้ยในถ้ำนี้ก็จะมีดาววิ้งวิ้งขึ้นที่หัวด้วยนะครับผมนี่ อ่าไอแสงวับๆที่มันเป็นเส้นๆอันนี้ก็คือเป็นการอัพดาวนะครับส่วนในการอัพ เขาเรียกว่าอัปเกรดพลังโจมตีถ้ำก็จะมีดาววิ้งวิ้งด้วยนะครับพลังโจมตีก็ขึ้นจาก สามพันห้าร้อย เป็น สามพันเก้าร้อย นะครับผมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอามังกรเอ่อ ตัวอื่นที่อยู่ในถ้ำอื่นดูสิครับว่าเราอัพเขาเรียกว่าเรากดอัปเกรดพลังโจมตีไปแล้วเราจะเอามังกรตัวอื่นเนี่ยยัดเข้าไปในถ้ำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเอาน้องอเดสแล้วกันนะครับผม นี่ครับน้องอเดสนะครับพลังโจมตีอเดสก็จะอยู่ที่หกสิบหกล้านล้านนะครับผมก่อนที่จะย้ายไปอยู่ถ้ำนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะย้ายไปได้ไหมนะครับ กดย้ายเลยครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองสู้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าหกสิบหกล้านล้านเนี่ยพลังโจมตีที่หลังจากอัปเกรดตาสัญลักษณ์ไปแล้วเนี่ยเอ้ยใส่ตาสัญลักษณ์ไปแล้วเนี่ยพลังโจมตีจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านนะครับ มาเดี๋ยวเราจะโจมตีให้ติด perfect นะครับผม หกสิบหกนะครับหกสิบหกล้านล้านจะขึ้นเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เออนี่ครับเป็น หกพันเจ็ดร้อย ล้านล้านนะครับผมก็คือเยอะมากนะครับแต่เมื่อกี้เหมือนจะติดโจมตีไม่ perfect นะครับผมเดี๋ยวเราขอเอาใหม่นะครับผม เดี๋ยวเอาแบบช้าๆนะครับจะได้ทุกคนจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ นี่ครับผมติด perfect ก็จะเป็น หกพันเก้าร้อย ล้านล้านนะครับจากจากพลังโจมตีเริ่มต้นแค่หกสิบหกล้านล้านนะครับขึ้นเป็น หกพันเก้าร้อย ล้านล้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าน้องอเดสย้ายไปอยู่ถ้ำใหม่ที่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องจะ เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่า ย้ายน้องมาเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะโอเคย้ายได้อยู่นะครับ นี่ครับหลังจากย้ายแล้วก็น้องก็จะมี ดาวนะครับผมมีดาวขึ้นที่หัววิงวิงด้วยนะครับผม อาจมาดูพลังโจมตีกันนะครับผม จากหกสิบหกล้านล้านนะครับมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่าเมื่อกี้เป็น หกพันเก้าร้อย ล้านล้านใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามา ดูกันนะผมว่าพลังโจมตีแบบ perfect เนี่ยจะขึ้นเยอะไป มากแค่ไหนนะครับผม perfect นี่ครับกลายเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านล้านนะครับผมก็เดิมเนี่ยหกสิบหกล้านล้านก็ขึ้นเป็น หกพันเก้าร้อย นะครับ หกพันเก้าร้อย ก็ขึ้นเป็น เจ็ดพันห้าร้อย หลังจากที่ย้ายมาอยู่ถ้ำนี้นะครับส่วนตัวก็คิดว่าเยอะอยู่นะคิดว่ามันน่าจะมีผลกับเกมเล็กน้อยนะผมไม่ได้เยอะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ก็ดีอยู่นะเพราะว่าบางด่านเนี่ยเราขาด damage อีกนิดเดียวในการต่อสู้ชนะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราได้ buff damage มาเราก็จะทำให้พลังโจมตีมันเยอะขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอฝึกฝนดูนะผมวันนี้ฝึกฝนเนี่ยบางคนผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับก็คือมันเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับเลือดเนี่ยแบบชั่วคราวนะครับโดย ค่าในการเพิ่มเนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ที่สองชั่วโมงนะครับโดยค่าในการเพิ่มเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นตามเลเวลของมังกรนะครับผม อย่างนี้มังกรเลเวลเยอะก็อาจจะใช้เงินในการอัพเยอะหน่อยก็คือ ห้าแสน นะครับผมทีนี้พลังโจมตีเนี่ยครับก็เพิ่มขึ้นนะครับจากหกสิบหกล้านล้านก็เพิ่มบวกอีกสิบเก้าล้านล้านนะครับผม ส่วนเลือดก็บวกไปอีกสามร้อยล้านล้านนะครับ นี่ครับผมก็จะกลายเป็นแปดสิบหกล้านล้านเลยนะครับผมก็หลังจากที่ได้ buff ถ้ำมาแล้วแล้วก็ buff ฝึกฝนมาแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู พลังโจมตีในด่านกันนะผมว่าอัปเกรดไปแล้วเนี่ยจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ อย่างล่าสุดเมื่อกี้เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านล้านนะครับผม เรามาดูกันนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านล้าน จะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันเขียนว่า แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ไอ้เหี้ยผมกลายเป็น แปดพันหกร้อย ล้านล้านนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเยอะอยู่นะผมเยอะเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับจาก หกพัน เก้าร้อย ล้านล้านก็ขึ้นเป็น แปดพันหกร้อย นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนบัฟตัวอื่นเนี่ยมันก็จะ คิดว่ามันน่าจะขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันครับผม โอเคนะผมคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสวัสดีครับ